วิดีโอสาธิตขั้นตอนการสร้าง Hyperlink เพื่อลิงก์ไปหน้าอื่นในไฟล์เดียวกันนะคะ ในหน้าหนึ่งอาจารย์ก็จะพิมพ์ข้อความคำว่า go to page สอง go to page สาม แล้วก็กำหนดหน้างานไว้ทั้งหมด ห้า ห้า หน้านะคะ อันนี้คือหน้า สอง และหน้า สาม หน้า สี่ และหน้า ห้า นะคะ ในส่วนของ A Master อาจารย์จะเก็บเลขหน้าแล้วก็ชื่อหนังสือนะคะ เลขหน้าแล้วก็ชื่อหนังสือเนี่ยเราจะสร้างอยู่ใน layer ที่อยู่บนสุด ซึ่งอาจารย์ตั้งชื่อไว้ว่า Page Number ซึ่งเนื้อหาในการสร้าง A Master เนี่ยเราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้กลับมาที่หน้าที่หนึ่งเพื่อจะมาดูขั้นตอนในการกำหนดค่าให้กับคำว่า go to page สอง นะคะ เพื่อที่จะให้ลิงก์ไปยังหน้า สอง ก็ไปที่เมนู Windows เลือก Interactive เลือกคำสั่ง Hyperlink นะคะ ก็จะขึ้น Panel ที่มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็คลิกเลือกที่คำว่า Create New Hyperlink ซึ่งคือปุ่มนี้ เมื่อเราคลิกที่ปุ่ม Create New Hyperlink จะปรากฏหน้าต่างของ Windows New Hyperlink เกิดขึ้น ในส่วนของ Link to เราจะเลือกประเภทเป็น Page นะคะ เพื่อให้รู้ว่าเราจะลิงก์ไปยังเพจนั้นๆ ส่วน Document ก็คือให้เราเลือกชื่อไฟล์ที่เราต้องการจะลิงก์ไปนะคะ ในที่นี้อาจารย์เซฟไว้ชื่อ Test Hyperlink นะคะ Document จึงขึ้นคำว่า Test Hyperlink ในส่วนของเพจคือเป็นการระบุเลขหน้าว่าเราต้องการที่จะลิงก์ไปยังหน้าไหน จากตัวอย่างนี้คือลิงก์ไปที่หน้าที่ สอง ส่วนในส่วนของ Zoom Setting เราจะเลือกเป็น Fit in Window นะคะ ก็คือให้หน้างานเนี่ยมีลักษณะของเต็มจอนะคะ แล้วก็คลิกโอเคนะคะ จากนั้นวิธีการทดสอบว่าค่าที่เราเซตเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ เราก็เลื่อนเมาส์มาคลิกที่ลูกศรชี้ไปทางด้านขวานะคะ เมื่อคลิกหนึ่งครั้งก็จะลิงก์ไปยังหน้าที่สอง แสดงว่าเรากำหนดค่าถูกต้องนะคะ กลับมาที่หน้าหนึ่งอีกครั้ง คลิกที่ข้อความ go to page สาม จากนั้นทำเหมือนเดิมนะคะ create new hyperlink ในส่วนของ link to เลือกเป็นประเภท page สังเกตดูจะมีให้เราเลือกเยอะนะคะ แต่เราเลือกเป็นแบบ page เพราะเราจะลิงก์ไปยังหน้าต่างๆนะคะ Document ก็จะเป็นชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้ ส่วน Page ก็คือข้อความนี้เราต้องการให้ลิงก์ไปที่หน้าที่สาม Zoom Setting ขนาดของหน้าจอก็คือเท่ากับขนาดของ Windows นะคะ จากนั้นคลิกโอเค วิธีการทดสอบ คลิกลูกศรไปทางด้านขวามือนะคะ ก็จะลิงก์มายังหน้าที่สามนะคะ แสดงว่าผลการกำหนดค่าของเราถูกต้อง เราก็กลับมาที่หน้าที่หนึ่งอีกครั้งนะคะ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขเลขหน้านะคะว่าเราต้องการจะแก้ไขว่าข้อความนี้อยากจะให้ลิงก์ไปยังไม่ใช่หน้าสอง เราก็เลือกนะคะกล่องข้อความ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Hyperlink ใน Panel นี้ ก็จะปรากฏหน้าจอเดิมนะคะ Edit Hyperlink เราก็สามารถเปลี่ยนเลขหน้าได้ตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือขั้นตอนในการสร้าง Hyperlink นะคะ